ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เรามีซีรีส์เรื่องของถนนเส้นทางที่เชื่อมประชาคมอาเซียนเชื่อมประเทศต่างๆนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูถนนเส้นทางที่ทวายกันบ้าง
อืม
เชื่อมจากกาญจนบุรีออกไปทวายเลย ตอนนี้ความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ติดตามได้ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
หลักกิโลเมตรที่ศูนย์ภายในโครงการท่าเรือน้ำลึกทวายแห่งนี้ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางรถ Link to Thailand ที่จากนี้ไประยะทางอีก หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรด้านหลังนี้ จะไปถึงจุดผ่านแดนถาวรบ้านพุน้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรีของประเทศไทย โครงการท่าเรือน้ำลึกทวายเป็นโครงการเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจ ในกรอบความร่วมมืออนุภาคลุ่มน้ำโขง Greater Mekong Sub-Region หรือว่า จี เอ็ม เอส ค่ะ ซึ่งเชื่อมโยงกับระเบียงเศรษฐกิจแนวตะวันออกตะวันตก เมืองดานังเวียดนามถึงเมืองมอละแมงของเมียนมา และระเบียงเศรษฐกิจแนวใต้ นครโฮจิมินห์เวียดนามถึงเมืองทวายสหภาพเมียนมา รวมทั้งเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจแนวเหนือใต้ นครคุนหมิงจีนตอนใต้และกรุงเทพมหานคร โครงการท่าเรือน้ำลึกทวาย มีเป้าหมายเพื่อสร้างให้เกิด logistic hub ของไทย เป็น New Land Bridge ของอาเซียน โดยจะเป็นการเชื่อมท่าเรือน้ำลึกทวายในสหภาพเมียนมา กับท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี โดยสินค้าที่มาจากยุโรป ตะวันออกกลางแอฟริกา เอเชียใต้ จะผ่านที่ท่าเรือน้ำลึกทวาย ออกสู่ท่าเรือแหลมฉบังได้ภายในวันเดียว และสามารถส่งไปสู่ประเทศจีน เกาหลี ญี่ปุ่น และประเทศในแถบแปซิฟิก
จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองตามแผนของ East West Corridor ของทั้งภูมิภาคที่เกิดขึ้นเนี่ย ทวายยังเป็นหนึ่งใน strategic location พอพูดง่ายๆเขาเป็นตัวเชื่อม ตั้งแต่ทวายวิ่งเข้าไปจนถึงทางเวียดนาม เป็น เมืองถ้าเกิดขึ้นมาแล้วใกล้กรุงเทพมากที่สุด นะครับแล้วก็ถ้ามองว่ามันเป็น linkage ในการทำอุตสาหกรรมต่อเนื่องจากที่เกิดขึ้นแล้วในเมืองไทย ตรงนี้เนี่ยเป็น strategic สำคัญซึ่งถ้ามองแล้วเนี่ย มีผลประโยชน์ภาพรวมกับเมืองไทยค่อนข้างเยอะ ถามว่ามีอนาคตไหมมีอนาคต แล้วถ้ามองว่าณปัจจุบันเนี่ยนักลงทุนที่มาลงทุนต่างชาติที่มาลงทุนในประเทศไทยยกตัวอย่างอย่างญี่ปุ่น เขาลงทุนในเมืองไทยไปแล้วเขาโอกาสของการย้ายฐานการผลิตเกิดขึ้นก็ไม่ได้ง่ายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากจะทำน่าจะทำในสิ่งที่มันต่อเนื่องและลิงก์กับสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วได้
เส้นทางกิโลเมตรที่ศูนย์เริ่มจากท่าเรือทวายไปยังจังหวัดกาญจนบุรีนั้น เป็นไฮเวย์เส้น เอ หนึ่งสองสาม ทวายบ้านพุน้ำร้อนกาญจนบุรี มีระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ซึ่งการก่อสร้างในขณะนี้นั้น ยังไม่แล้วเสร็จเนื่องจากโครงการอยู่ระหว่างการชะลอตัว โดยเส้นทางในขณะนี้ยังคงเป็นทางลูกรัง การสัญจรยังไม่มีรถผ่านและใช้เส้นทางนี้มากนัก นอกจากนี้กรมทางหลวงของไทยก็มีโครงการก่อสร้างถนนเพื่อรองรับการพัฒนาโครงการท่าเรือน้ำลึกทวาย โดยมีโครงการทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบเอ็ด กรุงเทพมหานครกาญจนบุรี หรือที่นิยมเรียกว่ามอเตอร์เวย์สายบางใหญ่บ้านโป่งกาญจนบุรี มอเตอร์เวย์สายตะวันตก เป็นโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง เพื่อเชื่อมต่อกรุงเทพมหานครผ่านจังหวัดนนทบุรี กับจังหวัดทางภาคตะวันตก และสามารถเดินทางไปยังสหภาพเมียนมาได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งเส้นทางนี้สามารถลดระยะเวลาในการเดินทางจากจังหวัดนนทบุรีไปยังจังหวัดกาญจนบุรี จากเดิม สอง ชั่วโมง เหลือเพียง ห้าสิบห้า นาที แล้วก็ยังมีความปลอดภัยมากกว่า โดยเส้นทางสายบางใหญ่กาญจนบุรีระยะทาง เก้าสิบหก กิโลเมตรนั้น เริ่มต้นจากแนววงแหวนตะวันตกที่บางใหญ่ ไปจนถึงแยกต่างระดับบ้านโป่งก่อสร้างถนนเป็น หก ช่องจราจร และจากทางแยกต่างระดับไปกาญจนบุรี ก่อสร้างขนาด สี่ ช่องการจราจร ซึ่งเป็นการตัดถนนแนวใหม่ ครอบคลุมพื้นที่อำเภอบางบัวทอง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี อำเภอพุทธมณฑล อำเภอนครชัยศรี อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี และอำเภอท่ามะกา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ความคืบหน้าล่าสุดในขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการออกพระราชกฤษฎีกาเวนคืน หลังจากนี้ก็ต้องรอความชัดเจนของโครงการท่าเรือน้ำลึกทวายที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งจะเป็นปัจจัยที่จะส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจให้ไทยเป็นประตูสู่อาเซียน ศักดิ์ชาญชัยอัครพงษ์ถ่ายภาพ ธัญชนกศรีธเนศชัย เนชั่นทีวี รายงานค่ะ
หมดเวลาของสวัสดีอาเซียนแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการเราย้อนหลังได้ทาง Facebook